ตะกะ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 ตะโอ้โหยิง beam shot ไปก่อนดิไอตัวนี้ถึกกว่าคนดู Hog Titan บากาบากาโอ้โหลูกก็นี่ขนาดลุมยิงมันนะนี่คนดูมึงบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เฮ้ย มันถึกเกินอือ โอ้โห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  แม่งเลิกดินขึ้นมาด้วยครับ skill แมคโครนี่มาขุดดินได้นี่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  โยซาบัดดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Earth Revival นะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการบน store ไทยแล้วนะมีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับเออนะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดไซไฟ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นเองนะฮะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับคนดูมาว่าอันนี้ผมก็มาเล่น tutorial กันอีกแล้วนะฮะ tutorial โนตรึง ไปเว้ยไปเว้ย โอเคอันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดเสียงนะมันติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม เอาดิเอาดิมา ไม่ได้เปิดเสียงแต่ก็อยากเปิดคนเว้ยมาดิฮะฟรีโว้โห เอาว่าเอาว่ารอก่อนรอก่อน เย่ very good boy ต้องใช้จะได้เปิดคนนะมาดูนี่มาแล้วซอมบี้มา เฮ้ยไม่ใช่ซอมบี้นี่มารอบที่แล้วมันเป็นซอมบี้นี่ทำไมรอบนี้มันเป็นมันเป็นไอ้นี่มะ มันเป็นเอเลี่ยนมาเฮ้ย หรือว่าคนละเกมว่าคนดูผมอาจจะจำผิดก็ได้ <laughs> บ้ากะ เดี๋ยวแป๊บนึงคนดูโอ้มี setting ตรงนี้ผมขอ setting แป๊บ เอาล่ะคนดูมา เย้ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่ผมมาปรับภาพสุดเลยนะคนดู เชโด เฮ้ย โอ้โหไอ้เจ้าเบิ้มมาเว้ยสองตัวโอเคเปิด skill ไปก่อนเลยเรียบร้อยครับ <laughs> แตกสองเลยครับรออะไรล่ะ โอ้นี่ผมปรับภาพสุดเลยนะภาพโคตรสวยคนดู เฟรมก็ดันได้นะครับหกสิบเฟรมนะ skip ก่อนนะครับ ไปช่วยสาวแน่นอน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาดิอื้อมาดิครับ น้องไม่ต้องห่วงพี่มาแล้วยิงเบิ่มเบิ่มไปก่อน เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
Let's get out of here. It's not.
ยิงเบิ่มเบิ่มอ๋อมันให้เราหนีนะไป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  วิ่งเลยจ้าซับตีนแตก นี่มันน่าจะให้เราไปใส่ชุดเกราะหรือเปล่าวะคุณดูผมก็ลืมนะ
That was close. They almost had us.
ไปไปไป Very good เฮ้ย อะไรอ่ะ น้องโป๊บมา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  good boy โอ้ภาพแม่งสวยจัดอะสวยจัดประหยัดจริงนะเกมอะ ภาพโคตรสวยคนดู เอาดิ วิสวยสวยใช้ได้ใช้ได้ โอ้เกมคือแบบภาพดีมากเลยนะคนดูนะผมพูดเลย เนี่ย ดูดิ เชโด ต้องไปคุยกับผู้สาวนั้นแน่นอนไป มาเลยครับอาเจ้อุ๊ยโทษโทษโทษ เผลอยิงอาเจ้ไปได้
I'm Nia, by the way.
ไงนี่หู
You got a name?
อันนี้เรา กำลังคุย quest ก่อนนะ
How was your nap?
I woke from cryostasis.
ท่านผู้ชมนะ
My serial number is...
โอเค skip ครับ
Calm.
ไปไป
Let's get out of here first. Follow me.
เดี๋ยวมีรถได้ขึ้นรถดาอะไรนะหือ
Hop on.
ก็สาวก็สาว ตรู กาตรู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 
We're almost there. Wait, something.
มาและจ้าโอ้มันให้เราเลือกนะครับว่าเป็นโหมดอะไรเอาเอา recommend แล้วกันคุณดูนะ เย่ตอนนี้น่าจะต้องมา วิ
Don't just stand there, get moving!
Escape movie อ๋อเป็น skill ผมผมเซตไว้เป็น skill นะเฮ้ยไอ้นี่มันยืนยิงเนียนเลย
How we doing?
ไปเลยเพื่อน
Not good. Riot is here.
สไลด์มาแล้ว
See Molly and the others. Come with me.
Come on baby
Take on from destroyed.
โอ้ยกดผิด โนโปรบมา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 กูดบอย ไปครับลบตรงนี้ก่อน
Who is this Riot guy?
ยิง
He's the outcast leader and a freak.
สวยครับพี่ ล่วงล่วง ได้อยู่ได้อยู่คนดู สวยฮะแตกหนึ่ง โอ้ยนี่ถึกนี่แน่ เอาเว้ย มันมีไอ้บอสได้บ้าตอนไอ้บอสตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นไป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 
No, they're inside! We'll hold them here.
ลงไปข้างล่างไหมหรือยังไง
You help Ryan.
เวทยังไม่มาเลยกูลงมาแล้ว <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่อ๋อไปกลับไปที่เดิมโอเคโทษโทษโทษ โอ้เรา work จัดเลยคนดูแป๊บนึงผมขอเปิดอ่า ดู frame rate อะไรพวกนี้ก่อน เย้ไปเลยฮะฟรี แป๊บนึงนะ เอ้ผมปรับอันนี้ไว้ยังไงวะเลี่ยงผ่านใช่ไหมโอเคโอเคถูกแล้วไปเลยครับ
Communications are down. Quick, before it's too late.
เอาไปข้างในนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ โนโปรบมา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 กูดบอย
Take these bandages. It's only gonna get more dangerous.
ไปข้างในเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอถอดสายชาร์จแป๊บคนดู เล่นไม่เคยจะพร้อมอะไรดอกเดี๋ยวก็อันนู้นอันนี้อันนั้น เย่มา อันนี้กดถนัดแล้วคนดู เฮ้ยโอ้โห
Where'd they come from?
ไอ้เจ้าเบิ้มมันออกมาอีกแล้ว ยิง แต่มันบอกให้เราไปจุดนี้นะ ไปไม่ได้หรอกไอ้เจ้าเบิ้มมันอยู่ สวยสวยแตกแตกแตกแม่งตัวใหญ่แต่ตัวเว้ย ตัวใหญ่แต่ไร้พละกำลัง
Ryan level three. Take an elevator down.
ไปไปไป เปิดประตูเลยจับเปิดประตูเลยจับ ปี้
Find cover.
รออยู่นะจับ อ๋อมาอ๋อมายึดมายึดจุดตรงนี้ไว้โอเคเฮ้ยมันมีกล่องอะไรอ่ะ อ๋อกล่องยาเฉย โอ้ อือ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  มาดิมาดิยิงยิงบอมเข้าไปก่อน บากายโร่โอ้ เฮ้ยมันแข็งแกร่งมากเลย แก แก เออโดดลบก่อนโดดลบไปสามมิติ
It's here.
สวยแตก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 เข้าไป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  โอเคนี่เห็นไหม cutscene มันบอกให้เราเข้ามาจริงๆด้วยนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ย มาเลยครับฟรี ลุย จุดต่อไปฮะ
Where should we go?
It's coming down.
You should upgrade your shooter. That won't get you far.
ยิงก่อนละกัน
Come here
มือผมชอบลั่นคน ดู
and take this rifle with me.
เฮ้ยอะไรอ่ะตรงนี้ โอ้โอ้โหปืนสายฟ้า โคตรเทเลยแหละบอกเลยมาบึ้มบึ้มครับพร้อมแล้วก็ยิงไปเดี๋ยวอ้าวอ้าวไม่ไม่สลับเป็นปืนสายฟ้านี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะปืนความถี่สูงโคตรอันตรายคนดู จ๋อนี่เด้นี่เด้เออ เปลี่ยนได้เลยเหรอโอ้โหโอ้โหปืนบีมปืนบีมแบบโนตรึง
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
เอาดิเอาดิสวย
Now we need to find Ryan and the others quickly.
เอาเว้ยเอาเว้ ย
Follow me.
ของดีตัวนี้นะอันนี้นะ
I'm not sure. Toximorphs have never attacked the Haven on such a massive scale.
ไปไปไป
What happened here?
กระโดดไปก่อน
Seems Ryan went this way.
โอ้จ้า
Follow me.
Follow me
This way.
ไปขึ้นไปด้านบนนะฮะคนดูนะตอนนี้ บาเดดาเพลงนะพักชิงยิงตุกเกอร์พิกเตอร์ฟอร์ม ม้วนตัวไปก่อนครับ
Kyle, hang in there.
Go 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 สมูบา
I hear Riot. Follow me.
ไปเลยเพื่อน ให้ลงมาข้างล่างใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหาครับ เฮ้ยเจอกับเพื่อนเราอยู่กันเต็มเลย สวัสดีครับมาเฟรน
Hell, you but this area is.
คลิปครับ ไปไป
There's a road ahead that leads outside.
อุ้ยโอ้โหกด skill skill ยิงปืนโนตรึงนะ ม้วนตัวลงไปเพื่อน หยอ หาพลังยิง เปิด beam ครับสวย beam ช็อตไฟฟ้า ทำไมมีอาวุธขนาดนี้ทำไมมันยังสู้กันไม่ได้วะ งงเลยนะเนี่ย เอาดิเอาดิ มาดิครับล่วง ไว้ reload ครับ ตะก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 ตะ ตะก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 ตะสวย อย่างตรึงเฮ้ยอะไรลงมาอีกแหละ
Don't just stand there, get moving!
ตะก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 ตะโอ้โหยิง beam ช็อตไปก่อนนี้ไอตัวนี้ถึกกว่าคนดู ฟ็อกไททัน บากาบากาโอ้โหลูกก็นี่ขนาดลุมยิงมันนะนี่คนดู มึงบ้าไปแล้ว
It's regenerating itself faster.
บ้าไปแล้ว เฮ้ย มันถึกเกินอือ โอ้โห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  แม่งเลิกดินขึ้นมาด้วยครับ skill แมคโครนี่มาขุดดินได้นี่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 
Hey! It looks like this
เห็นกันเถอะเพื่อน
Freeze it! Close the door as soon
กดโค้ดเลยครับปิดประตูทั้งที่เพื่อนอยู่ข้างนอก
Get in. We'll close the
Stand by stand by เอาเว้ยเอาเว้ย สวยครับ ปิดแล้วตรงนี้ ให้เรามาเอาชุดเกราะตรงนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจำได้นะครับตรงนี้นะ
Help me activate the armor.
โอเค นี่ชุดเกราะโนตึงนะนี่คนดู เอาว่าตึงจัด activated activated เลยครับเรารออะไรล่ะ จาดาเบดาพูในภาคจริงๆอ่ะ ใจเย็นเพื่อน ยิงนี่แน่ ใส่ฟ้าบีมเข้าไปก่อน นี่ ให้เราขึ้นได้ยังรอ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 ก่อนรอก่อน
Damn it.
ยิงก่อนยิงไปก่อนครับยิงไปก่อน โอ้ยมันผ่ามาแล้ว อ้าวเราได้ใส่ชุดใหญ่พอดีนี่เนี่ยชุดใหญ่ไปกระพริบ ชุดเกาะโนตรึงเอากำปั้นไปกินกำปั้นไฟเยอร์บอมโอ้โหโคตรโหดคนดู เออยังโหดยังโหดยังโหดเลยว่าคนดูเฮ้เฮ้ไปไปไป อย่างนี้ก็ผ่านฉลุยดิครับยิงยิงยิง อย่านี่เปิดไฟครับ ต่อยต่อยโอ้โหโหโหดเกินพี่ อย่านี่นะนี่นะอืออือ นี่ยิงครับอัดเข้าไปก่อนอัดเข้าไปก่อนนี่แน่อัดเข้าไปก่อนเลย โคตรอันตรายอ่ะครับฟี ไปจ้า วาลาเวเลบุงละปักกิงยิงบุกเตปิกเตเฟอร์ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหตัวใหญ่นี่มา
Get in the elevator.
What the heck โอ้โหได้ใส่กันมันแล้วอื้ออื้ออื้อมาดิ มาดิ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  โอ้โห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 นึกว่าก็อดซิลล่า มาดิมาดิอื้อ อื้อ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ดอกละเก้าร้อยดอกละเจ็ดร้อยเก้าร้อย อือหืออือหืออือหือมันตัวยังใหญ่ ตัวยังใหญ่และถึกและโหดตัวยังใหญ่และถึกและโหดตัวยังโหดและถึกและใหญ่ตัวยังใหญ่และถึกและโหดปล่อย skill กันครับนี่ดิกำปั้นกับกำปั้นนี่รัวดิครับมาดิครับมาดิครับน้องมาดิครับน้องก็ได้หมดอะได้หมดสดใสเอาดิเอาดิก็ได้อยู่ก็ได้อยู่พอได้แลกอืมสุขสันต์วันสดใส เฮ้ย ยิงอันหน้ามีกลับไปอีกทีหนึ่งครับวาราเวลาฟูนาพักคิงยิงตุกกังปิกตึกไอ้มันหนีมันหนี หนีทำไมหนีทำไมมันจะโดดมันจะโดดใส่เรามันจะโดดใส่เราเออ เอาดิปล่อยกำปั้นครับ นี่ก็ได้หมดแหละ ใหญ่ๆแต่ตัวนี่นะใหญ่ๆแต่ตัวนี่นะเอาดิเอาดิ กำปั้นกำปั้นนี่อัดไปเลยครับเงยเงยหงายหงายไม่ใช่เงย <laughs> ล่วงล่วงล่วงวู้ฮู้ โกเต ว่าแล้วมันชนะเรา cutscene คนดูสุดท้ายเราก็ต้องตรกไปเป็นลูกน้องริวล่อที่เราแพ้มันนะฮะ เฮ้ยเกมมันช่างไม่ เขาเรียกว่าไงนะ ช่างไม่ยุติธรรมเลยนะบากอะ สุดท้ายเราก็ต้องออกมาจากตรงนั้นนะครับ วาราเลเนี่ยภูนะพักจริงไปครับที่นี่
Checking vitals. Immediate intervention recommended.
โอเค อันนี้เราก็มา โผล่อีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชม
Diagnostics detected
นะ
injury as well as depleted neurotech stores.
ทีนี้อะไรอะเก็บยาเห รอ อ๋อเป็นเกมแนว Survival นะอันนี้นะท่านผู้ชม รับของก่อนเอาครับ Bandage very good โอเคแต่เก็บของครับสวย ฮิวยาฮิวยาแบบโนตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Earth Revival นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเป็นเกม ทรี ดี Sci-Fi Survival เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะอ่าชื่อเดิมมันชื่อ Project Arrival นะแต่อันนี้เขาเปิดแล้วเป็น Earth Revival แล้วมีภาษาอังกฤษมาแล้วแล้วก็เปิดเล่นบน store ไทยด้วยนะครับแล้วก็มีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี ด้วยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย